เมื่อไม่กี่วันก่อนมีคุณผู้ชมถามกันเข้ามาค่ะ ว่าการเผาถังไม้โอ๊กที่เขาจะนำมาใช้สำหรับการบ่ม spirit เนี่ยมันต้องเผาที่อุณหภูมิกี่องศา ซึ่งก่อนหน้านี้แอดก็รีบมาทำเป็นคลิปสั้นตอบคำถามนี้ไปเรียบร้อยแล้วละค่ะ แต่แอดรู้สึกว่ามันเป็นแค่คลิปสั้น แล้วมันไม่สามารถอธิบายได้หมดจริงๆ เพราะเรื่องนี้มันต้องอธิบายกันยาวพอสมควรเลยค่ะ วันนี้แอดเลยขอใช้พื้นที่ตรงนี้เอาเรื่องนี้มาพูดอีกครั้ง และขออธิบายให้ละเอียดมากกว่าในคลิปสั้นนะคะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด แอดว่าในหลายๆคลิปที่ผ่านมา คุณผู้ชมน่าจะรู้จักถังไม้โอ๊กกันดีพอสมควรแล้ว แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะ ว่าสายพันธุ์ของไม้โอ๊กก็มีผลต่อกลิ่นและรสชาติที่แสดงออกมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างไม้โอ๊กฝรั่งเศสจะให้กลิ่นหอมวานิลา อบเชย กานพลู และเครื่องเทศ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะนิยมนำไปใช้กับไวน์แดงค่ะ โอ๊กอเมริกันจะให้กลิ่นวานิลา มะพร้าว คาราเมล และเฮเซลนัท นิยมใช้กับ whiskey และไวน์ขาว โดยทั้งนี้ทั้งนั้น ถังใหม่กับถังเก่าก็มีผลต่อกลิ่นและรสชาติเช่นกัน ถังใหม่หรือถังไม้โอ๊กที่เพิ่งถูกใช้งานเป็นครั้งแรก มันจะสามารถส่งกลิ่นและรสชาติจากตัวไม้โอ๊กออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ ส่วนถังที่ใช้แล้ว หรือเป็นถังไม้โอ๊กที่เคยผ่านการหมักบ่มมาแล้ว ตัวกลิ่นและรสชาติจากไม้โอ๊กจะเบาบางกว่าเยอะพอสมควรเลยค่ะ และแน่นอนว่าถังใหม่ก็ย่อมมีราคาแพงกว่าอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวแอดจะขอยกปัจจัยที่มีผลต่อรสชาติและกลิ่นจากถังไม้โอ๊กให้ด้วยเลยแล้วกันนะคะ เช่น ขนาดของถังก็มีส่วนค่ะ เพราะถ้าเราใช้ถังขนาดเล็ก มันก็จะมีพื้นที่สัมผัสระหว่างไม้กับเครื่องดื่มมาก ส่งผลให้กลิ่นและรสชาติจากไม้โอ๊กจะชัดเจนมากกว่าค่ะ อายุการใช้งานของถังก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กัน ถังใหม่ส่งผลต่อรสชาติและกลิ่นมาก ถังใช้แล้วผลลัพธ์จะเบาบาง ฉะนั้นผู้ผลิตที่ใช้ถังมือสองจึงมีความจำเป็นจะต้องรู้นะคะ ว่าถังที่เราซื้อมาใช้เนี่ยมันถูกใช้มาแล้วกี่ครั้งหรือกี่ปี ไปต่อกันที่ระดับการเผาค่ะ การเผาไฟภายในถังจะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมเฉพาะตัว ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับระดับความแรงของไฟและระยะเวลาในการเผาด้วยนะคะ และต่อมาสภาพแวดล้อม อุณหภูมิและความชื้นสามารถส่งผลต่ออัตราการสกัดกลิ่นและรสชาติจากไม้โอ๊กได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ดังนั้นถังไม้โอ๊กจึงมีความสำคัญต่อกลิ่น รสชาติ และสีในการผลิตเครื่องดื่มประเภทต่างๆนะคะ การเผาถังไม้โอ๊กทำอย่างไร คือเขาจะนำถังไม้โอ๊กไปเผาไฟที่ด้านในตัวถัง โดยการเผาในระดับที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่ผู้ผลิตต้องการในเรื่องรสชาติและกลิ่นของเครื่องดื่มที่ถูกบ่มค่ะ โดยทั่วไปการเผาถังไม้โอ๊กจะใช้อุณหภูมิประมาณ 200 ถึง 260 องศาเซลเซียส ระยะเวลาในการเผาก็จะแตกต่างกันไปตามระดับการเผาที่ผู้ผลิตต้องการเช่นกัน ปกติแล้วชั้นของการเผาจะมีความลึกประมาณเศษ1/8 นิ้ว ถึงเศษ1/4 นิ้วค่ะ และเมื่อการเผาสิ้นสุดลง เปลวไฟจะถูกดับลง และถังจะถูกฉีดน้ำเพื่อหยุดกระบวนการเผาทันทีค่ะ เมื่อไม้ถูกทำให้ร้อน เฮมิเซลลูโลส และเซลลูโลสที่มีอยู่ในเนื้อไม้จะแยกออกเป็นน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลเหล่านี้นำมาซึ่งรสชาติที่หลากหลาย เช่นทอฟฟี่ คาราเมล เมเปิล น้ำตาลทรายแดง และถั่ว นอกจากนี้เส้นใยลิกนินในเนื้อไม้ก็จะแตกออก ทำให้เกิดโปรไฟล์รสชาติที่โดดเด่น ไม้โอ๊กอาจมีสารต่างๆ เช่น วานิลิน ซึ่งให้รสชาติของวานิลา หรือยูจินอล ที่ให้รสชาติของกานพลู ยิ่งถังถูกเผามากขึ้นเท่าไหร่ รสชาติที่ได้จากลิกนินก็จะยิ่งเผ็ดร้อน และมีเครื่องเทศมากขึ้นค่ะ สารโอ๊กแลคโทน เป็นส่วนที่ช่วยเพิ่มรสชาติของมะพร้าวอ่อน รสชาตินี้จะเด่นชัดมากขึ้นในถังที่ผ่านกระบวนการเผา แต่หากมีการเผาถังในระดับที่ลึกขึ้น สารโอ๊กแลคโทนจะถูกทำลาย ทำให้รสชาตินี้หายไปค่ะ กระบวนการเผาถังยังทำให้แทนนินในเนื้อไม้ถูกปล่อยออกมา หลังจากเผาถังแล้ว ถังจะถูกปล่อยให้แห้ง ซึ่งจะช่วยกำจัดแทนนินที่มีรสขมออกไป เหลือไว้แต่แทนนินที่พึงประสงค์ ซึ่งจะช่วยให้เกิดปฏิกิริยาที่นุ่มนวลระหว่าง alcohol และแทนนินตลอดกระบวนการบ่มด้วย นอกจากนี้ประเภทของไม้โอ๊กและแหล่งที่มาของไม้ก็มีผลต่อองค์ประกอบเฉพาะตัวของเนื้อไม้ด้วยนะคะ เพราะไม้โอ๊กแต่ละชนิดมีโปรไฟล์เฉพาะที่แตกต่างกัน โดยประกอบไปด้วยลิกนิน ลิพิด เซลลูโลส และเฮมิเซลลูโลส ที่มีลักษณะเฉพาะตัวค่ะ หยุดก่อน รู้หรือไม่ว่า 70% ของคนที่ดูช่อง Al Society ยังไม่ได้กดติดตามพวกเราเลย ฝากกดไลค์คลิป กดติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ ระดับการเผาถังมีทั้งหมด 4 ระดับที่โรงกลั่นส่วนใหญ่นิยมใช้ เลเวล 1 จะใช้เวลาเผา 15 วินาที เป็นระดับที่เบาที่สุด ทำให้ตัว spirit มีรสหวานเล็กน้อย และอาจมีรสชาติที่คล้ายควันนิดหน่อยค่ะ เลเวล 2 จะใช้เวลาเผา 30 วินาที ทำให้เกิดรสกาแฟและวานิลาเล็กน้อย และยังเพิ่มรสชาติของเครื่องเทศให้ spirit ด้วย เลเวล 3 จะเผาเป็นเวลา 35 วินาที จะทำให้เบอร์เบิลมีกลิ่นของคาราเมล วานิลา และเพิ่มความเผ็ดร้อนจากเครื่องเทศ และเลเวล 4 ใช้เวลาเผา 55 วินาที เป็นระดับที่เข้มข้นที่สุด ทำให้เกิดรสชาติที่ลึกซึ้ง และมีความหวานเล็กน้อยค่ะ ระดับการเผาเลเวล 1 เป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในหมู่ผู้ผลิต spirit ตามบ้าน เนื่องจากมีการเผาแบบเบา ทำให้รสชาติ spirit หวานและมีกลิ่นควันเล็กน้อย แต่โรงกลั่นส่วนใหญ่จะเลือกใช้เลเวล 3 ค่ะ เพราะมันจะให้รสชาติของคาราเมล วานิลา และเครื่องเทศอย่างสมดุลมากกว่า สำหรับการเผาเลเวล 4 จะเป็นการเผาที่เข้มข้น และใช้เวลานานเกือบ 1 นาที มันมักจะเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Alligator Char เนื่องจากพื้นผิวของถังที่ผ่านการเผาจะมีลักษณะหยาบคล้ายหนังจระเข้ ความหยาบนี้ช่วยเพิ่มการกรองภายในไม้ โดยทำให้ spirit สามารถไหลผ่านรอยแยกที่เกิดจากการเผาได้ ซึ่งจะทำให้รสชาติ spirit เข้มข้นและซับซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ และวันนี้แอนก็จะมานำเสนอคำว่า Toasted Bourbon Barrels ด้วยค่ะ Toasted Bourbon Barrels เป็นถังเบอร์เบินที่ผ่านการย่างไฟ ซึ่งต่างจากการเผานะคะ การย่างไฟจะใช้ไฟอ่อนกว่า และเน้นการค่อยๆให้ความร้อนกับไม้ เพื่อให้สารต่างๆในเนื้อไม้ออกมา โดยไม่มีการเผาผิวไหม้จนเกรียม การย่างไฟจะช่วยเพิ่มรสชาติที่ละเอียดอ่อน เช่นรสชาติของขนมปังปิ้ง วานิลา และถั่ว ทำให้เบอร์เบินมีความซับซ้อนมากขึ้นไปอีก การย่างถังไม้มีผลต่อรสชาติในลักษณะคล้ายกับการเผาถัง แต่มีความละเอียดอ่อนกว่า ถังที่ผ่านการย่างไฟจะทำให้เนื้อไม้เริ่มแตกตัว และปล่อยสารประกอบที่มีรสชาติออกมาเช่นเดียวกัน ถังที่ผ่านการย่างมักจะให้รสชาติของวานิลาที่มีเครื่องเทศแทรกอยู่ การย่างถังยังช่วยควบคุมรสชาติของวานิลินได้ดีขึ้น รวมถึงสีของเบอร์เบินที่ได้จากกระบวนการบ่มด้วยค่ะ การย่างถังไม้ให้ได้ผลลัพธ์ที่เหมาะสม ก่อนที่จะเผาให้ถึงระดับที่ต้องการนั้น เป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อนมากๆ การควบคุมทั้งระดับการย่างและการเผาให้เหมือนกันทุกครั้ง เป็นสิ่งที่ท้าทายสุดๆ โดยเฉพาะเมื่อต้องทำกับถังหลายร้อยหรือหลายพันใบ เพื่อให้ได้รสชาติที่สม่ำเสมอค่ะ และทั้งหมดที่แอดได้อธิบายไป มันคือคำตอบที่คุณผู้ชมถามเข้ามาว่า การเผาถังไม้โอ๊กต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ แค่คำถามสั้นๆ แต่ได้อธิบายกันยาวเลยนะคะ ซึ่งแอนก็ต้องขอบคุณสำหรับคำถามที่คุณผู้ชมถามกันเข้ามาด้วยนะคะ แอนเลยได้มีโอกาสทำคลิปนี้ขึ้นมาด้วยเลย สุดท้ายนี้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบ และคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อก้าวสู่ 100,000 ซับไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนจากกันไป คุณผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง Al Society ได้ โดยการคอมเมนต์พูดคุยเกร็ดความรู้ หรือแนะนำเครื่องดื่มต่างๆที่คุณชื่นชอบ ที่ใต้คอมเมนต์ในทุกๆคลิปได้เลยค่ะ แอดยังรออ่านอยู่เหมือนเดิม วันนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ